การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนผีปอบยายเพี้ยง วันนี้น้องโบของเราเนี่ยทุ่มทุนสร้างเลยค่ะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับผีปอบ ถ้าใครกลัวว่าจะฝันร้ายเนี่ย อนุญาตให้ตื่นมาดูตอนเช้าได้นะคะ
ถ้าใครชอบผลงานของหนู อย่าลืมติดตามช่อง YouTube โบสกุลซากุระด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ คนในหมู่บ้านต่างลือกันว่ามีผีปอบมากินไก่หมูที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ เหลือแต่ซากค่ะ วันดี เอาเงินมาสองร้อย ฉันจะไปซื้อเหล้า ไม่ให้ เอามา อย่าให้ฉันต้องใช้กำลัง เอาไปหนึ่งร้อยก่อน ฉันมีแค่นี้ ก็ได้ว่ะ วันหลังแกต้องมีให้ฉันมากกว่านี้นะ พี่หนุ่มโสดไปนอนได้แล้ว ไม่กลัวบ้างหรอ พี่แค่คิดเรื่องพ่อน่ะ พี่สงสารแม่ อย่าคิดมากนะ ไปนอนเถอะ โอ้ย ปวด ปวดเหลือเกิน หิว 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 โอ้ย นี่พี่บอลลืมเก็บไก่ได้ไงเนี่ย เอาผีผีปอบช่วยด้วย ฉันขยับตัวไม่ได้ ช่วยด้วย อย่า อย่าเข้ามานะ โธ่แกไม่น่ามาตายแบบนี้เลย ฉันขอโทษนะ ที่ให้แกออกมาตอนดึกๆน่ะ เมียพี่ <laughs> ไหนว่าเงิน ไม่ให้แล้วไง หยุดขอสักทีเหอะ น้อย วันดี หยุดนะพ่อ หนุ่มโสดจะไม่ยอมให้พ่อทำร้ายแม่อีก แกเป็นลูกฉัน แกจะมายืนด่าฉันแบบนี้ไม่ได้ หยุดนะพี่ ทำร้ายฉัน ฉันยอม แต่ถ้าพี่มาทำร้ายลูกฉัน ฉันไม่ยอม ออกไป ออกไปจากบ้านฉัน ไม่เว้ย นี่ก็บ้านฉัน ไม่ออกใช่ไหม ฉันแทงพี่จริงนะ เฮ้ย นางวันดี ไปก็ได้วะ ฝากไว้ก่อนเถอะ นางวันดีแกกล้ามากจริงๆนั่นน้องสาวมายืนทำอะไรตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปส่งที่บ้าน หิว หิว มาเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันไอคนขี้เมาตายซะเหอะเฮ้ยผีปอบช่วยด้วย แม่ไม่ไปดูพ่อเขาหน่อยหรอไม่อะลูกไม่อยากให้ภาพมันติดตามันคงเป็นเวรกรรมของพ่อเขาแม่ก็ผิดที่แม่ไล่พ่อเขาไปแต่พ่อเขาจะทำร้ายเรานะอย่าคิดมากเลย ออกมานะยายเพียงออกมา แกจะมาฆ่าคนฆ่าสัตว์แบบนี้ไม่ได้นะออกมาเดี๋ยวนี้ ทำไม แกต้องออกไปจากหมู่บ้านนี้ออกไป ไม่ออกนี่มันก็บ้านฉันแต่แกสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตออกไปเดี๋ยวนี้นะพวกแกนั่นแหละออกไปให้พ้นไม่หันฉันจับกินตับให้หมดเลยกำนันกลับก่อนเหอะมันดูน่ากลัวมาก นี่พวกแกทำกับฉันขนาดนี้เลยเหรอ ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมด หยุดเถอะโยม เพราะโยมไปสร้างความเดือดร้อนให้พวกเขาแต่พวกมันมาเผาบ้านฉัน เขาก็ผิดโยมเองก็ผิดอาตมารู้ว่าโยมทรมานมากแต่โยมก็ต้องหยุดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเถอะนะไม่งั้นมันจะเป็นบาปในตัวของโยมเอง โอ้ยปวดปวดหิวหิวฉันจะต้องทนให้ได้ไม่สร้างกรรมเพิ่ม เป็นเวลาห้าเดือน ที่ฉันทนความเจ็บปวดนี้มาได้ฉันขอไปชดใช้กรรมในนรกขอไม่สร้างทายาทไว้อีกและไม่สร้างความเดือดร้อนอีกเลย ได้ข่าวว่ายายเพียงตายแล้วใช่เขาบอกกันว่าถ้าผีปอบจะตายได้ต้องมีทายาทไม่ใช่หรอแล้วใครล่ะที่จะเป็นทายาท พวกเธออย่าคิดมากสิเขาบอกว่ายายเพียงแต่งตัวเองตายแกไม่ได้สร้างทายาทไว้ทั้งนั้นแหละหิว หิว ปวดเหลือเกิน เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปสามารถรับชมต่อได้ที่ช่อง YouTube โบสกุลซากุระนะคะ
อ่ะ หลอนไปเลย ปกติวันจันทร์พี่ไม่ได้ลงคลิป ต้องขอขอบคุณบัดดี้ทั้งสอง ทั้งโบแล้วก็บิวเลยค่ะ ฝากช่องของบัดดี้พี่ด้วยนะคะ และเช่นเดียวกัน ถ้าชื่นชอบผลงานของพี่ ก็ฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ